ของเก็บในรถแล้วเดี๋ยว หยิบให้เนี่ยเดี๋ยวคนเราน้องเรา
แล้วลูกสูตรอาจารย์อาจารย์ทรง อาจารย์ทรงที่สอนมาเยอะ โอ้ยลงง่ายจังวะ
เออเนี่ย
เอาไปแดงเดียวพอ เอาแล้วเว้ยลูกเช็ด
หนูหนูเล็กยาว เอาทั้งชุดเลย
โอ้โห ดำดำว่ายากแล้วขาวยากกว่า หลังเขียวไหม โอ้โห นี่หลังเขียวยากหลังตาลดีกว่า เอาวะผมสามศูนย์ตลอดเลยเว้ย นำเจ็ด
สามศูนย์บ้า
เฮ้ย
ฝันเปล่า สามหนึ่งสามสองเนี่ยเออ
ลูกน้ำหนัก
สามศูนย์ไม่มีหรอก เปอร์เซ็นต์น้อยมากเลย
อะไรก็ไม่แน่พวกยิงขาวเปลี่ยนยิงดำขาวเปลี่ยนเริ่มซวยแล้ว ร่างไงตามัวเฮ้ยพี่มัวลงไปแล้ว
บอกบอกตามตรงนะโกหกไอ้เนี่ยแม่งอย่างทางไม่ลง ทำไร
ฮะ
ทำไร
ครั้งนี่ อ๋อเนี่ย
รอ
โอ้โห
นอกจากมิดอ่ะ
โอ้โหก็ดีเลยอะ
โป๊ะโป๊ะโอ้โห
ได้น้ำเงิน ได้เหลือง ลูกตะกี้คือผมหนาไปแดงแดงเลยลอดออกมา
หือ
ผมเช็ดแดงหนาไปหน่อยแดงเลยจ่อที่ เช็ดให้บางที่สุด
บวกหกอ่ะเป็นเจ็ด
ตรงนี้ต้องเอา
ไม่ทันหรอกมันก็ไม่ได้ลูกนี้อยู่ดีอ่ะ ออกคิวหลัง
โอ้โหจะเอาชมพูตัดตามบางอีก ลูกต่อผมไม่ลงไงวะ
ไม่ได้ดีเดี๋ยวไม่เอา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 
ต่อผมไม่ลงไงวะยิงไปแต้มเดียวเป็นแปดครับ เฮ้ยอะไรลง
อะไรไม่ยังไม่ไหวเลย
โอ้ย ลูกพัดหาลูกลูกเบาเอเซเลย
เท่าไหร่อ่ะ
พอเบาเซ เมื่อเซทางซ้ายวะ งงนี่หว่า ใช่ตามสักหลาดเซซ้าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยเลยกู เฮ้ยต่อเลยเฮ้ยโอ้โหต่อ
แม่งคือแม่งคือแม่งแทงเบากว่านี้ครึ่งหนึ่งแม่งตามเลย
อะไรวะพี่ ต่อผมเห็นเห็นแล้วยังจะเอาออกมาอีก หายไปเฮ้ย เฮ้ยของเรา บางเกินต่อรู้แล้ว เอาลูกต่อก่อนนาทีนี้
เริ่มเริ่ม
โอ้โหน้ำหนักเยี่ยมมากเลยบัตรซบเลยตัวแรงไป แต้มเดียวเป็นเก้า
เข้าใจอ่ะ
วางนกผมอีก ชีวิต
ไม่จบนะไม่จบนะมันมีสิทธิ์โกงนะบอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อนมันวิ่งยกแน่
วางนกครับ
มาเลย
ดึง
เอาที่สองไม่ได้แล้วเนี่ย
คนละเรื่องกันเรื่องเดียวกัน อันนี้มัน
โคตรคนละเรื่องเลยนะเนี่ย
ไม่ยุ่ง ไปดีกว่า
โอ้โหคันดีเลย เสร็จด้วย ทำอะไรเฮ้ยทำไมมึงหลับตาแทงเลยวะเนี่ย แทงปุ๊บไม่ดูหลุมมาลงไม่ลงเลย
ไม่ดูไม่รู้
ใช้เสียงฟังเลยอะ
ถามนี่โต๊ะนี้ถามโต๊ะนี้ดู
ใช้ใช้เสียงฟังอย่างเดียวเลยว่าลงแล้ว ไม่มองเลยเฮ้ยลงเปล่านะโอ้โห
ไม่แต่มันได้เฉพาะตัวสองกับตัวสามตัวอื่นไม่ได้
เหรอ
ตัวเรื่องว่า
โอ้โหเจ๊งเลยเจ๊เจ๊งบงเลย สัตว์เอ้ย เจ๊งบงเลย จะชนะอยู่แล้ว
มึงระวังตกลงมาเจ็บนะบอกเลย
ผมสิบห้า
โอ้พี่โจแม่งแทงกระโดด แม่ง กระโดดเดี๋ยวพี่เปลี่ยนหัวต้อง
โอ้ยสมาธิกูไปไหนวะ อืม เฮ้ย ผมสิบห้าครับ ลูกนี้ต้องน็อกแล้ว เต็มใบ นี่เต็มใบเลยวะตันดีที่หมาย เฮ้ย โอ้โหเจ๊งเลยกู
เจ๊งว่ะเอาว่ะ เนี่ยลงแล้วก็ขึ้นมาได้เห็นปะ
ลงเลยเหรอ จริงเหรอ ผมไม่ดูคลิปลง
เอ้ยชิงดำอีกแล้ว มันตัดหน้าไม่เป็นนี่หว่าเดี๋ยวต้องสอนนะ
ไม่เอาผมการ safe safe ดีกว่าดูขาวติดชิ่ง เห็นป่ะโอ้โห
โอ้ย อย่างนี้เรียกกัน
เออ ที่ปาดหน้าจ่อผมเอาเลย
ไม่จ่อดิปาดหน้าเลยปาด
นั่นชนมาแล้ว
มันหนาวเว้ย
เอาละครับช็อตนี้ ช็อตนี้ โอ้โหมาขวางทางปืนอีกเลย โอ้ยครึ่งใบ
เหลี่ยมลงมีเหลี่ยมเดียว
โอ้โหหายไปเลยพี่เตะชมพูโชว์ด้วย <laughs> เอาขึ้นนำหนึ่งแต้มครับลูกนี้เบิ้ลไปเลยดีกว่า
เอาเหรอนี่เหรอ
เซฟ
ผมไม่ได้อ่าน โอเคโทษโทษ
อะไรครับ กลับ
แล้วเอกสารเอาเลยป่ะอยู่รถไม่เอา
อ่ะดูพี่ก๊อฟจะเบิ้ลลงไหม
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลไรเบิ้ลกินดำไม่ได้ มันก็ต้องเบิ้ล
มาครับ ผมเป็นยี่ห้าผมยี่ห้า
ไม่เป็นไรมันมันไม่
โอ้โหช็อตนี้ลงเปล่า
ไม่หน่อยไม่เป็นไร
กันดีชิบหายเลย
โอ้นี่ผมต้องเก็บตังค์เอาไม่คิดคิดตามเดิมหรือบวกสิบ
ยี่ ยี่ห้าครับผมยี่ห้า
บวกสิบห้าบวกสิบห้าโอเค
ยี่ห้า ลงน้ำเงินไป
หนูเขียนแล้ว
เอาเหรออ้าว จะโกงเขาอีกเหรอเนี่ย
โกงพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟไม่รู้หรอก
โอ้
เหรอ
โหแม่ง
เฮ้ยยังไงวะขาวยังไงวะ โอ้โหไม่จ่อยอีก โอ้ยเอ้ยวะดวงดีชิบหายพี่เอ้ย ดูลูกวางสนุกซะก่อนพี่โคตรเท่ลูก ไม่สุดเข้า เอาละครับ
ไม่ไม่วัดเลยวัดเลย
ไม่อะไรเรา
ง่าย
อ๋อโอเค ตรงๆแทงเต็มใบ เฮ้ยเฮ้ย
เอาให้ลงเอาลง ขอเวลาแป๊บเดียวเดี๋ยวเอาของเก็บในรถ
เอาพี่เตรียมตัวสามศูนย์เลย